กราบสวัสดีพี่ป้าน้าอาสุดหล่อสุดสวยที่กำลังจะรวยกันทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับช่องหวยกระแสกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะทำการสปอยหวยงวดวันที่ 30 มีนาคม 2565 ในรอบเย็นถึงดึกนะครับท่านผู้ชมครับและก่อนที่เราจะไปฟังสปอยหวยกันนะก็มาดูรีวิวหวยที่ผมให้ไปเมื่อวานนะครับจากทั้ง 3 เซียนมีเซียนท่านไหนเข้าบ้างนะครับหวยอะไรเข้าบ้างวันนี้จะมารีวิวกันให้ดูนะมาเริ่มกันที่พี่ต้นหวยแมวนะครับผมงวดของวันที่ 29 มีนาคม 2565 หรืองวดเมื่อวานนะหวยฮานอยปกตินะครับผมพี่ต้นบอกให้วิ่งรูด6นะครับและ2ตัวล่างออก69เข้าล่างสวยๆแบบนี้ได้รับมาที่ 9,000 บาทนะครับท่านผู้ชมครับมาต่อกันที่ฮานอย VIP ของทางพี่ต้นหวยแมวนะครับนี่บอกให้เจาะ2ตัวเน้นๆไปที่ 11 และ 2 ตัวล่างมันออก 11 เข้าตรงๆแบบนี้ก็จัดมาที่ 9,200 บาทครับต่อกันเลยนะครับผมกับหวยเจ๊ดำฮานอยแบบปกตินะบอกให้รูด6นะและ2ตัวล่างมันออก69แบบนี้ก็รับทรัพย์มาที่ 9,000 บาทฮานอยปกติของทางด้านมะม่วงบอกให้รูด6เหมือนกันนะครับผมและ2ตัวล่างมันออก69รูด6เด้งล่างสวยๆแบบนี้ได้มา 9,000 เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ ต่อกันเลยนะครับกับหวย VIP นี่มะม่วงก็ให้มา 11 เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับและ2ตัวล่างมันก็ออก 11 แบบนี้ก็รับทรัพย์มาที่ 9,200 บาทก็บอกเลยนะว่าถ้าใครนะครับผมตามหวยเมื่อวานนะครับได้ดูที่ผมสปอยเมื่อวานแล้วแทงตามเนี่ยรับรองว่ามีเงินกินเงินใช้กันทุกคนแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับเพราะแทงเพียงแค่100คุณจะได้กลับมา 9,000 บาทนะครับท่านผู้ชมครับนี่2ตัวนะเอาละมาเริ่มการสปอยหวยของวันที่ 30 มีนาคมกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะมีหวยอะไรกันบ้างก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยมาเริ่มกันที่หวยฮานอยพิเศษนะครับผมของพี่ต้นหวยแมวแม่นที่สุดในโลกโน 1 วิ่งรูด3นะครับ3ตัวให้มาที่ 026 218 181 016 226 384 เจาะ2ตัวไปที่ 61 26 18 65 21 26 84ฮานอยพิเศษทางด้านเจ๊ดำ3ตัวให้มาที่ 011 202 626 011 201 520 เจาะ2ตัวไปที่ 11 02 26 11 01 20 รูด 1 หวยฮานอยพิเศษนะครับผมเจ๊ดำเนี่ย3ตัวมั่นใจที่เลข 011 นะครับส่วน2ตัวมั่นใจที่ 11 นั่นเองหวยฮานอยพิเศษของมะม่วง3ตัวให้มาที่ 016 201 822 806 011 อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็292ส่วน2ตัวให้มาที่ 16 01 22 06 11 92 รูด2นะครับท่านผู้ชมแสดงว่าหวยฮานอยพิเศษเนี่ยทั้ง3เซียนเห็นตรงกันว่าเลข 11 นี่มาแรงมากนะครับ หวยฮานอยแบบปกตินะครับของพี่ต้นหวยแมวบอกให้วิ่งรูด0 3ตัวให้มาที่ 900 042 464 002 212 448 เจาะ2ตัวเน้นไปที่ 60 00 42 64 02 12 และ 48 ทางด้านเจ๊ดำให้3ตัวมาที่ 960 043 202 963 นะครับ 010 และ 242 เจาะ2ตัวไปที่ 60 43 02 63 10 42 รูด 6ทางด้านมะม่วง3ตัวให้มาที่ 3 010 379 960 352 475 2 ตัวให้มาที่ 63 10 79 60 52 75 รูด 6 ครับหวยลาวซูเปอร์นะครับผมทางด้านพี่ต้นบอกให้วิ่งรูด 8 3 ตัวให้มาที่ 851 023 740 962 636 016 เจาะ 2 ตัวไปที่ 91 51 23 40 62 36 และ 16 ครับทางด้านเจ๊ดำ 3 ตัวให้มาที่ 801 921 740 050 636 764 2 ตัวให้มาที่ 01 21 40 50 36 64 รูด 5 ครับทางด้านของมะม่วง 3 ตัวให้มาที่ 702 026 233 670 240 939 เจาะ 2 ตัวไปที่ 02 26 33 70 40 39 รูด 9 ครับมาต่อกันที่หวยมาเลนะครับพี่ต้นหวยแมวบอกให้วิ่งรูด 8 3 ตัวให้มาที่ 106 448 681 686 101 434 เจาะ 2 ตัวไปที่ 26 06 48 81 86 01 และ 34 เจ๊ดำ 3 ตัวให้มาที่ 481 164 646 484 664 144 2 ตัวให้มาที่ 81 64 46 84 26 44 รูด 8 ครับหวยมาเลทางด้านมะม่วง 3 ตัวให้มาที่ 481 644 168 488 064 141 2 ตัวให้มาที่ 81 44 68 88 64 41 รูด 8 ครับหวยอียิปต์พี่ต้นหวยแมวให้มาที่วิ่งรูด 6 3 ตัวให้มาที่ 361 512 079 369 571 012 เจาะ 2 ตัวไปที่ 51 61 12 79 69 71 12 ครับหวยอียิปต์ทางด้านเจ๊ดำนะครับผม 3 ตัวให้มาที่ 379 516 951 379 506 112 2 ตัวให้มาที่ 79 16 51 79 06 12 รูด 7 ก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับว่าเลขตัวไหนซ้ำก็แทงตามกันได้นะทางด้านมะม่วงนะครับผม 3 ตัวให้มาที่ 319 502 178 309 112 556 2 ตัวให้มาที่ 19 02 78 09 12 56 รูด 0 ครับฮานอย VIP นะครับผมพี่ต้นหวยแมวบอกให้วิ่งรูด 3 นะ 3 ตัวให้มาที่ 341 774 995 431 746 903 เจาะ 2 ตัวไปที่ 13 41 74 95 31 46 03 ครับฮานอย VIP ทางด้านเจ๊ดำ 3 ตัวให้มาที่ 701 936 นะครับ 443 931 404 746 2 ตัวให้มาที่ 01 36 43 31 04 46 รูด 3 ครับทางด้านมะม่วง 3 ตัวให้มาที่ 436 741 903 531 944 003 2 ตัวให้มาที่ 36 41 26 31 44 03 รูด 3 ครับหวยลาวนะครับผมพี่ต้นหวยแมวบอกให้วิ่งรูด 4 3 ตัวให้มาที่ 132 2 673 384 142 332 654 เจาะ 2 ตัวเน้นไปที่ 41 32 73 84 42 32 และ 54 ทางด้านเจ๊ดำ3ตัวให้มาที่ 102 530 643 632 508 910 เจาะ 2 ตัวไปที่ 02 30 43 32 08 10 รูด 3 ครับทางด้านมะม่วง 3 ตัวให้มาที่ 832 928 640 932 112 นะครับ 448 เจาะ 2 ตัวไปที่ 32 28 40 49 12 48 รูด 3 มาถึงหวยรัสเซียนะครับพี่ต้นหวยแมวบอกให้วิ่งรูด 3 3 ตัวให้ไปที่ 142 332 654 430 003 374 เจาะ 2 ตัวไปที่ 30 42 นะครับ 32 54 08 74 เน้นนะครับไปที่ 30 นะ เน้นนะ 2 ตัวทางด้านรัสเซียของเจ๊ดำนะครับ 3 ตัวให้มาที่ 636 400 928 436 600 525 2 ตัวมาที่ 36 00 28 36 38 25 แล้วก็รูด 3 ครับ 2 ตัวนะครับเจ๊ดำมั่นใจเลข 36 ทางด้านมะม่วง 3 ตัวให้มาที่ 436 570 605 426 530 605 นะครับ 2 ตัวให้มาที่ 36 70 90 26 30 05 รูด 2หวยรัสเซียนะครับ 3 ตัวมะม่วงค่อนข้างจะเน้นไปที่เลข 605 นะครับท่านผู้ชมครับ มาถึงหวยเยอรมันนะครับของทางด้านพี่ต้นหวยแมวบอกให้วิ่งรูด 1 3 ตัวให้มาที่ 377 706 029 นะครับ 311 771 800 เจาะ 2 ตัวไปที่ 83 77 06 29 11 71 และ 00 ทางด้านเจ๊ดำ 3 ตัวให้มาที่ 311 470 705 310 701 125 2 ตัวให้มาที่ 11 70 05 10 8125 รูด 1 ครับทางด้านมะม่วง 3 ตัวให้มาที่ 310 701 277 201 024 770 2 ตัวให้มาที่ 10 11 77 22 24 70 รูด 1 ครับมาถึงหวยอังกฤษกันแล้วนะครับพี่ต้นหวยแมวบอกให้วิ่งรูด 3 3 ตัวให้มาที่ 334 574 068 332 572 063 เจาะ 2 ตัวไปที่ 63 34 74 68 32 72 และ 63 ครับท่านผู้ชมครับพี่ต้นหวยแมวนะครับสำหรับหวยอังกฤษเนี่ยค่อนข้างจะเน้นไปที่เลข 63 นะครับมาถึงเจ๊ดำกันบ้าง 3 ตัวให้มาที่ 034 378 510 918 034 371 2 ตัวให้มาที่ 34 78 10 18 34 71 และรูด 1 ครับทางด้านมะม่วง 3 ตัวให้มาที่ 368 472 714 348 732 นะครับ 870 2 ตัวให้มาที่ 68 72 14 48 32 70 รูด 4 ครับมาถึงหวยสุดท้ายนะครับผมของค่ำคืนนี้กับหวยดาวโจนส์งวดประจำวันที่ 31 มีนาคม 2565 พี่ต้นหวยแมวบอกให้วิ่งรูด 3 นะครับผมส่วน 3 ตัวให้มาที่ 494 710 026 424 299 510 เจาะ 2 ตัวไปที่ 64 94 10 26 24 99 และ 10 ครับหวยดาวโจรทางด้านเจ๊ดำ3ตัวให้มาที่ 494 720 135 646 190 225 2ตัวให้มาที่ 94 20 35 46 90 25 รูด 6 ครับ มาถึงหวยดาวโจรทางด้านมาม่วงกันแล้วนะครับ3ตัวให้มาที่ 414 220 165 416 124 273 2ตัวให้มาที่ 14 20 65 16 24 73 และปิดท้ายด้วยรูด 1ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการสปอยหวยของงวดวันที่ 30 มีนาคม 2565 นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นหวยของรอบเย็นถึงดึกนะครับท่านผู้ชมครับถ้าชื่นชอบเซียนคนไหนก็ลองตามกันได้นะครับถ้าไม่ตามวันนี้เนี่ยแล้วพรุ่งนี้ผมมาเฉลยว่าออกอะไรอาจจะเสียใจกันได้นะครับท่านผู้ชมครับมันอาจจะแบบเฮ้ยรู้งี้รู้งี้นะครับมันจะติดแต่คำว่ารู้งี้นี่แหละท่านผู้ชมครับที่ทำให้เราไม่รวยสักทีนะอย่าลังเลนะครับผมถูกใจเลขไหนเซียนท่านไหนตามกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องหวยกระแสกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้ถูกหวยและรวยกันทุกท่านวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ